สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องมาไปเดียวดายนะครับ วันนี้จะมา รีวิวตารางผ่อน อันนี้คือรถใหม่นะครับ ว่าคนมีเงินเดือนเท่าไหร่ ถึงจะออกรุ่นไหนถึงจะเหมาะสมนะครับ มาเริ่มจากรุ่นแรกนะครับ <coughs> อันนี้คือ Ninja 400 นะครับ
บ่มีนี่บ่มีบ่มีบ่มีโดนัทมีแต่สี่เหลี่ยม
Ninja 400 ก็คือคนที่มีเงินเดือน 9,000 ก็สามารถออกได้นะครับ
แรง
รถใหม่ ส่วนคันนี้นะครับใช้เงินดาวน์ อันนี้ไม่ได้มาขายรถนะครับ หมายถึงว่ามาพูดให้ฟังนะครับว่า เงินเดือนน้อยก็สามารถออกรถนี้ได้นะครับ นี่คือ Ninja 400 นะครับฐานเงินเดือน 9,000 ก็สามารถออกรถได้นะครับ ดาว 20% คันนี้ไปดาวมาที่ PJ นะครับ
บ่มี
ดาวมา 20% ค่าใช้จ่ายจ่ายวันรับรถนะครับ 14,000 บาทนะครับ ดาว 20% รุ่นนี้มี
มีโย
gift voucher ตอนที่ไปออกนะครับ 23,000 บาทนะครับ มาช่วยซับดาว
ขึ้น150นะ
ส่วน
นอกใน
ต่อมานะครับ จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้
เดี๋ยวจะจดไปก่อนเดี๋ยวรวมนี้
เท่าที่ผมถามเซลล์มานะเขาบอกว่าเงินเดือน 12,000 ก็สามารถออกได้นะครับ แต่
แต่ตอนนั้นเดี๋ยวตรงนี้เลย
จะดาวเยอะหน่อยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป
รุ่นนี้จะใช้เงินออกรถผมไปดาวมา 20% นะครับ ที่
จดไว้ก่อนหนึ่ง
47,000 บาทนะครับ
อันนี้ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูก่อน
gift voucher 18,000 บาทนะครับ อันที่จริงจะออกรถ 65,000 บาทนะครับ อันนี้ก็ แนะนำนะครับเหมาะสำหรับคนที่เงินเดือนมากกว่า 15,000 นะครับ
เออแรงเกิน
ถ้าน้อยกว่า 15,000 นี่โอ้ค่าน้ำมันค่า service รถก็ถือว่าแพงอยู่นะครับ
บอมีแต่สั่น
ส่วน คนที่เงินเดือน ไม่ถึง 5,000 6,000 ครับไม่มีเงินประจำครับนี่ครับแนะนำรุ่นนี้เลยครับ รุ่นนี้ ออกรถ0 บาทครับผ่อนเดือนละ200นะครับ รุ่นนี้คือ
บีบแต่บีบแต่เปิดไฟเลี้ยว
Honda ชาลี นะครับ นี่คือไฮไลท์พิเศษนะครับ มันดียังไงครับรุ่นนี้ อย่างแรกครับ งวดไม่หนักครับ แต่ก็ดังครับ ไฟเลี้ยวก็มีครับโอ้รถญี่ปุ่นแท้ นี่ครับ อันนี้ก็3คันนี้ก็รถญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ
อันนี้แรงสุดตรงนั้น
คันนี้แรงสุดนะครับ แรงสุดลองมาก็จะเป็นคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้ช้าสุดครับรถรับหญิง
ผมไม่ขี่เร็ว
ผมไม่ได้ขี่เร็วนะครับคันนี้อันตรายครับ <coughs> ส่วนเสียงแต่ละคันนะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทจากคันที่แรงที่สุดก่อนนะครับ นี่นะครับวันนี้ <coughs> สตาร์ทไม่ยากครับใส่ยันล่าง
เอา เปิดน้ำมันไป
โอ้ลืมเปิดน้ำมันนะครับโอ้ ผ่อนเดือนละ200นะครับรุ่นนี้
โชกหน่อยโชกหน่อย
อ๋
ปลาหมู
อนี่นะครับเดือนละ200ก็ได้ตามสภาพนะครับ สรุปว่ารถไม่ติดนะครับ ต่อมาก็คันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ ดาวน์ 20% ผ่อนอยู่ที่
5,600
5,762 บาทนะครับรวมประกันชีวิตของเจ้าของรถแล้วนะครับ ถ้าหักออกจาก ค่างวดนะครับหักค่าประกันชีวิตจะอยู่ที่ 5,162 บาทนะครับ ค่าประกันก็ประมาณ 600 บาทนะครับ รุ่นนี้ค่าครองชีพนะครับ นี่นะครับ
พี่เดี๋ยวไอ้ชาลีกูไม่ติดนะ
ส่วนคันนี้นะครับ <coughs> คันนี้คือ Ninja 400 นะครับ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ 3,852 บาทนะครับ ถ้ารวมประกันชีวิตของเจ้าของรถนะครับ จะอยู่ที่ 4,132 บาทนะครับ จะบวกมาประมาณ 300 บาทนะครับ ค่าครองชีพนะครับ หลังจาก 6 เดือนแล้วก็สามารถยกเลิกได้นะครับ ค่าครองชีพ ครับ ก็จบประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีเงินเดือน 9,000 ก็แนะนำเป็น รุ่น Ninja 400 นะครับ แต่ถ้ามากกว่า 15,000 ก็ 650 ก็ยังดีอยู่ครับ แต่ก็จะหนักตัวเองนิดนึงนะครับ
แต่ไม่มีเงินเดือนเลยอะชาลีไป
ครับแต่ถ้าเงินเดือนน้อยนะครับ แนะนำรุ่นนี้ครับ รุ่นยอดฮิตครับ ขายดีมากๆครับ รุ่นนี้ ดาวเท่าไหร่นะ
ดาว0 บาท
ดาว0 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ200นะครับ รุ่นนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ